พาคุณผู้ชมไปดูนะคะในช่วงของการแจ้งความเอาผิด ซึ่งผู้สื่อข่าวไปรอ
อืม
ผู้ที่ได้รับความเสียหาย หลายคนบอกว่าเดินทางมาด้วยตัวเองไม่ได้หรอก เพราะว่าการบินมาจากต่างประเทศ แล้วมาเพื่อแจ้งความเอาผิดค่าใช้จ่ายมันก็มาก เขาเลยส่งตัวแทนเข้ามาค่ะ ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง มีนายอิทธิเดชธนวัฒนะตัวแทนผู้เสียหายชาวต่างชาตินะคะนำบิลเงินสดการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจำกัดรวมถึงภาพร้านค้าภาพผลิตภัณฑ์ที่นำไปจำหน่ายในต่างประเทศ รูปภาพของผู้เสียหายที่เคยถ่ายคู่กับบอสพอลคุณวรัตพลวรัตวรกุลนะคะมามอบให้กับตำรวจ เพื่อที่จะให้นี่เป็นส่วนหนึ่งของหลักฐานในการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้บริหารบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจำกัดค่ะ
ตัวแทนผู้เสียหายชาวต่างชาตินะครับเปิดเผยว่ารูปแบบความเสียหายที่พบก็คือการโอนเงินเพื่อที่จะชำระค่าสินค้า สำหรับนำไปจำหน่ายแต่ว่ากลับไม่ได้สินค้ามานะครับแล้วก็ได้รับแจ้งจากผู้ค้าในประเทศไทยบอกว่าให้รอสินค้าก่อนความเสียหายในครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าคนไทยและชาวต่างชาติในต่างประเทศรวมกว่า สิบ ประเทศนะครับก็มีทั้งที่จีนฮ่องกงมาเก๊า อิตาลีเยอรมันแคนาดาเอสโตเนียและลักเซมเบิร์กครับขณะนี้เนี่ยผู้เสียหายกว่า สี่สิบ คนแล้วแบ่งเป็นเอเชีย ยี่สิบ คนเป็นยุโรป ยี่สิบ คนรวมๆมูลค่าความเสียหายก็กว่า ยี่สิบ ล้านบาทครับ
ซื้อของแล้วไม่ได้รับของครบถ้วนกันแล้วกันครับเพราะว่าตอนนี้เราก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับทางบริษัทแต่ว่าวันนี้ก็ต้องมาแจ้งความไว้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเกรงว่าถ้าเกิดไม่แจ้งความเดี๋ยวจะเสียสิทธิ์และขาดอายุความนะครับอืม
ตอนนี้ชาวต่างชาติกลุ่มนี้รู้แล้วหรือยังว่าเริ่มบอสที่
โอ้เริ่มเริ่มรู้กันเยอะแล้วฮะเนี่ยฮะ เขาก็ตกใจฮะเนี่ยฮะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในการลงทุนของชาวต่างชาติที่มีต่อประเทศไทยด้วยนะฮะเรื่องนี้ก็ต้องฝากภาครัฐนะฮะฝากรัฐบาลฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับช่วยกันตรวจสอบดูแลอย่างเคร่งครัดเลยนะฮะ
ล่าสุดศูนย์รับแจ้งความร้องทุกข์ของตำรวจภูธรจังหวัดและกองบังคับการตำรวจนครบาลนะคะพบว่ามีผู้เสียหายเข้าไปร้องทุกข์แล้วทั่วประเทศนะคะมีจำนวนถึง สี่พันห้าร้อยแปดสิบสาม คน นี่คือช่วงของการเปิดรับแจ้งความตั้งแต่วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะคะมูลค่าความเสียหายรวมๆเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ
ตอนนี้สิ่งที่สังคมกำลังจับตามองคดีนี้ก็คือปมคลิปเสียงที่หลุดครับทั้งก่อนหน้านี้แล้วก็คลิปในโทรศัพท์มือถืออีก สองร้อย กว่าคลิปนะครับว่าเป็นเสียงของใครกันบ้างครับล่าสุดทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับบอกว่าได้เข้าไปสอบปากคำบอสพอด้วยตัวเอง ตัวของบอสพอเนี่ยก็ยอมรับแล้วครับว่าเป็นเสียงของตัวเองจริงแล้วก็มีการสนทนาจริงมีการคุยกันแล้วมีสองคลิปนะครับคลิปแรกเนี่ยอ้างว่า ทุกหน่วยงานเนี่ยมีเทวดานะครับเทวดาอารักษ์คอยปกปักรักษาและคลิปที่สองครับคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่บอสพอลพูดคุยกับนักการเมืองอักษรย่อสอเสือนะครับส่วนจะมีการเรียกเข้ามาพบภายในวันไหนเดี๋ยวขอรอดูพยานหลักฐานและข้อมูลก่อนกำลังดำเนินการครับแล้วก็ย้ำล่ะครับว่ามีไฟล์ที่กำลังดึงมาอีกนะครับต้องเอามาดูเพื่อที่จะประกอบการยืนยันให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งครับส่วนจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์เร็วๆนี้หรือไม่นั้นถ้ามีหลักฐานนะครับท่านบอกว่าไม่มีการละเว้นในทุกๆคนอยู่แล้วนะฮะ
มีการคุยกันแล้วก็ ในสองคลิปนะคลิปเทวดากับคลิป คลิปอ่าเขาเรียกอะไร สอเสือเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอรวบรวมพยานหลักฐานอย่างอื่นก่อนกำลังดำเนินการมีไฟล์ที่เราเรา กำลังดึงมาอะไรพวกนี้เดี๋ยวต้องเอามาดูอีก ประกอบอีกหน่อยถ้ามีหลักฐานมีเดี๋ยวต้องต้องคุยกับทางตลด้วยทางผู้จัดการด้วยถ้ามีหลักฐานก็คงจะดำเนินการแต่ แต่ไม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 ่มีละเว้นใครอยู่แล้ว
นี่คือโทรศัพท์เพียงหนึ่งเครื่องเท่านั้นนะคะที่เป็นของบอสพอลแต่ปรากฏว่าผู้สื่อข่าวเขาบอกว่าในแนวทางสืบสวนเนี่ยไปพบว่าบอสพอลเขามีโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่องค่ะคุณผู้ชมเก็บซ่อนเอาไว้ที่นายเอกไม่ทราบชื่อแล้วก็ไม่ทราบนามสกุลจริงนะคะคือเขาบอกว่านายเอกเนี่ยเป็นคนขับรถส่วนตัวของบอสพอลคาดว่าข้อมูลต่างๆโดยเฉพาะคลิปเสียงที่สำคัญน่าจะถูกเก็บบันทึกไว้ในโทรศัพท์เครื่องดังกล่าวตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการติดตัวนายเอกนะคะเพื่อที่จะมาหาข้อมูลและพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงต่อไปค่ะ
แม้ว่าตำรวจจะอยู่ระหว่างการตรวจสอบคลิปเสียงในมือถือของบอสพอลนะครับแต่ว่าอีกคนหนึ่งที่ถูกพาดพิงจาก Facebook เพจอีซอขยี้ข่าวนะครับก็มีการระบุแล้วครับว่าในโทรศัพท์มือถือของบอสพอลเนี่ยมีเสียงของนายสนธิยาสวัสดีครับอดีตที่ปรึกษากรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรก็เลยทำให้ตัวของคุณสนธิยาเนี่ยต้องชี้แจงผ่านทาง Facebook นะครับคุณสนธิยายืนยันว่าไม่รู้จักกับบอสพอครับแล้วก็ไม่เคยรู้จักธุรกิจดิไอคอนมาก่อนแล้วก็ได้มอบหมายให้ทนายความเนี่ยไปรวบรวมข้อมูลจากโพสต์ของเพจนี้นะครับเพื่อที่จะเตรียมยื่นฟ้องกับศาลแล้วก็เชื่อแหละครับว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังเพจเนี่ยอาจจะเป็นฝ่ายตรงข้ามที่ไม่กล้าเปิดเผยตัวตนนะครับแต่กลับไปสร้างความเสียหายให้กับคนอื่นตัวของคุณสนธิยาบอกว่าพร้อมที่จะท้าเลยครับท้าให้ออกมาเปิดเผยหลักฐานแล้วก็ยืนยันว่าพร้อมที่จะชี้แจงในทุกประเด็นนะครับ